มณฑลทหารบกที่ 13 กระทำพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ลำดับที่ 348
13 อย่างสมเกียรติ
มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าคม
โดยมีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทหารชั้นประทวน ลูกจ้างร่วมในการประกอบพิธีครั้งนี้ครับ
2566 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
โดยช่วงเช้าวันที่ 4 ตุลาคม
395 พลตรีนิธิอินทแต่วันที่
2566 ภายในตึกกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่
1 ตุลาคม
13 อำเภอเมืองลพบุรี
2500
จังหวัดลพบุรี ได้มีการลงนามในเอกสารพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ระหว่างพลโทสิทธิชัยคัตพันธ์ อดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ที่ได้รับพระราชทานตำแหน่งให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก ได้กระทำพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ท่านใหม่ จากนั้นได้กระทำพิธีรับส่งหน้าที่ณลานธรรมชัยหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ข้างตึกกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 โดยมีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ทหารชั้นประทวน ลูกจ้าง ร่วมในการประกอบพิธีครั้งนี้อย่างสมเกียรติ ซึ่งทางอดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ได้กล่าวขอบใจกำลังพลทุกนาย ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในการช่วยกันพัฒนาหน่วยให้ก้าวหน้า รวมทั้งได้ชื่นชม ว่าผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ท่านใหม่ เป็นผู้มีความสามารถที่จะพัฒนาหน่วยให้ก้าวหน้าต่อไป ขณะที่ทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ท่านใหม่ ได้กล่าวว่าจะขอดำเนินการสานต่อเกี่ยวกับภารกิจต่างๆที่ยังค้างอยู่ให้สำเร็จรวมทั้งจะดำเนินรอยตามการทำงานของอดีตผู้บัญชาการที่ผ่านมาที่สร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยจนเป็นที่ยอมรับของกองทัพบกมาทุกยุคทุกสมัย
ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผมดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ขอ ได้
และจะพัฒนาหน่วยให้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
ให้มีความเจริญก้าวหน้า ในขณะดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13